อ้าวพี่อย่าบอกนะว่ามาซื้อทองอีกแล้ว ปกติสั่งผ่านออนไลน์ไม่ใช่เหรอครับ
เปล่าเปล่าวันนี้พี่ไม่ได้มาซื้อทองวันนี้พี่มาทดลองใช้บริการฝากพระไปตรวจสอบกับเซียนพระชื่อดังโทนบางแค
ไม่ไปหาโทนบางแคเองเลยเหรอพี่ พี่ไม่กลัวพระหายเหรอ
โอ้ยอยู่ตั้งบางใหญ่นะบ้านพี่อยู่รามอินทรานี่เอง ฝากผ่านออร่านี่แหละเขามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศไทยแล้วก็ปลอดภัยชัวร์กลัวทำไม เราไปถามพี่พนักงานดีกว่าเผื่อเขามีโปรอะไรเด็ดๆรออยู่ป่ะลุย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ออโรร่าเรามีบริการใหม่ รับฝากพระของลูกค้าส่งตรวจโดยตรงกับคุณโทนบางแคเซียนพระชื่อดังผู้มากประสบการณ์ และรู้จักกันเป็นอย่างดีในวงการพระเครื่องของไทย
สวัสดีครับ รบกวนช่วยเช็คให้หน่อยนะครับว่าของแท้หรือเปล่า นี่ไงพอออร่าเขามีมาตรฐานกระบวนการที่ปลอดภัย บันทึกลูกไว้ทุกขั้นตอน แถมยังสามารถติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์ขนาดนี้ จะไม่กล้าฝากพระไปตรวจได้ยังไง บริการดีขนาดนี้ แถมพี่พนักงานยังแนะนำได้ดีต่างหากลังเลทำไมล่ะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่มีพระอยู่ที่บ้านนะครับและอยากนำมาตรวจสอบพระเราแท้หรือเปล่า แล้วก็ได้ราคาเท่าไหร่นะครับฝากมาใช้บริการกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าบริการดีๆ แบบนี้นะครับแถมมีการันตีรับซื้อคืนให้ราคาอ้างอิงจากแต่ละประกันนะครับ ผมไม่หนีไปใช้บริการที่อื่นอย่างแน่นอนครับ